สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิ่งแก้วเขียวแท้ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านสี่แยก วันนี้จะมานำเสนอการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning
เรื่องความสัมพันธ์ทศนิยมและเศษส่วน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เชิญรับชมการสอนแบบ Active Learning ได้เลยค่ะ
ทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเกณฑ์ทุกคนนั่งลงได้ลูก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทศนิยมและเศษส่วนนั้นก่อนที่หนูจะเรียนเรื่องนี้ครูจะกระตุ้นสมองพวกหนูก่อนด้วยเกมบัตรคูณโดยกติกานะคะครูจะให้จับคู่ก็จับใกล้ๆก็ชายสองหญิงสองจะจับเวลาต่อรอบก็คือ1 นาทีนี้ครูจะแจกบัตรคูณให้คนละครึ่ง แจกก่อนคู่แรก นี้นะคะ ทีนี้ตรวจสอบบัตรคูณที่ได้ไปมีกลับหัวกลับหางไหม ตรวจสอบที่ถ้ามันกลับหัวกลับหางที่ให้มันเป็นหัวหัวหางหางนะคะ ตรวจสอบบัตรคูณแล้วใช่ไหมว่าไม่ได้กลับหัว วิธีการเล่นก็คือคนที่จับบัตรคูณอยู่จะดูด้านหน้า แล้วก็บอกคำตอบที่ตัวเองเห็น ส่วนอีกคนที่ไม่ได้จับเป็นยังไง ตรวจคำตอบถ้ามันถูกหนูก็จับเรียงให้เพื่อนดีๆนะคะ แต่ถ้ามันผิดก็แยกออกไว้ โอเคจำกติกาที่เคยเล่นได้อยู่ใช่ไหมแบบเดิมนั่นแหละค่ะพร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคเตรียมตัว ได้
8 12 90 84 12 99 81 99 63 66
42
48 40 27 9 88 15
เพื่อนหนูก็ดูเรื่องการเป็นดำเพื่อนหนูจะถูกเปล่า
132 132
ถ้าไม่ได้ก็
36
วางไว้แล้วเปลี่ยนไปจะได้ไม่เสียเวลา
6
เออมา
96 11 12 14 45 80
12
อ้าวหมดเวลาแล้ว
เตรียมตัวรับผม
โอเค นับก่อนนับก่อนว่าเพื่อนเล่นได้กี่ใบ แล้วจำเอาไว้ได้กี่ใบ กี่ใบ กี่ร้อย กี่พัน
5
จำไว้นะคะ5ใบสถิติคือ5ใบโอเค นี่ไม่ได้นี่ก็แยกไว้ แล้วก็สลับเหมือนเดิมสลับสลับเหมือนไพ่เลยเออแล้วก็
เข้ารวมกัน
9 5ค่ะ แข่งเป็นคู่ แข่งเป็นคู่ ตอนนี้แข่งเป็นคู่นะคะผสมรวมกันต่อไปเปลี่ยนให้กับอีกคนหนึ่งด้วย เริ่ม
42 72 60 6 40 12 88 44 6 56 70
8
60
30 4
49 90 8 40 47 8
108
108
80
20
โอเคหมดเวลานับค่ะ หนูนับเลยสะสมซิรวมกันจะมีเท่าไหร่ไม่น่าจะพาครูชนะได้ไหมเนาะ
9
9พี่นาฏไปได้เท่าไหร่
12ค่ะ
อันนี้2อันนี้19บวกเลขนี้ได้เท่าไหร่41อันนี้เท่าไหร่
3
20เท่าไหร่24นะคะ โอเคไม่เป็นไรรอบนี้ทีมใครชนะทีมใครชนะ
ฝั่งโน้นนะครับ
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้าชั่วโมงหน้าเดี๋ยวคุณจะให้มาแข่งเหมือนกันแต่สลับคู่หรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่เดิมให้มาแก้ตัวนะคะ โอเคต่อไปจะพาเข้าสู่บทเรียนแล้ว ไหนพูดอีกครั้งเลยวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร
ความสัมพันธ์ทศนิยมและเศษส่วน
มาเริ่มที่การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะเดี๋ยวครูจะเริ่มให้สัก1 ถึง 2 ข้อแล้วพวกหนูก็จะต้องช่วยกันคิดในข้อถัดไปตัวอย่างตัวแรกนะคะเศษ7ส่วน10จะมีค่าเป็น1ตำแหน่งเพราะดูจาก10มี0กี่ตัว1ตัวก็จะกลายเป็น 0.7 นะคะต่อมาข้อที่2มีเป็นส่วน10ใช่ไหมลูกมี0
0.7
1ตัวก็คือทศนิยม1ตำแหน่งจะกลายเป็น 18.2 อ่ะเริ่มเห็นตัวอย่างแล้วลองทายซิว่าข้อ3จะกลายเป็นทศนิยมเท่าไหร่ลูก
10.9
10.9 โอเคต่อไปข้อ4ส่วนร้อยคิดว่ามี0กี่ตัวตอนนี้
2
จะกลายเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก
2ตำแหน่ง
ลองดูซิก็จะกลายเป็น
8.39
โอเคนะคะอันนี้ก็เป็น2ตำแหน่งก็มีมาให้แค่2ตัวเราจะเพิ่ม0อยู่ข้างหน้านะคะจะเป็น
0.25
ต่อไปค่ะอันนี้
0.38
คล้ายกันระหว่างข้อ5กับ6คล้ายกันไหมคะคล้ายกันแต่แค่เป็นตัวเลขต่อไปมาดูที่ส่วนเป็นพันก็จะกลายเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง
3
ตำแหน่งมาดูจาก0 3ตัวจะกลายเป็น
1.122
ต่อไปค่ะ
0.34 45
โอเคต่อไปลูก
0.078
อันนี้ทำไมต้องเพิ่มศูนย์สองตัวเพราะถ้าเพิ่มตัวเดียวมันจะกลายเป็น 0.78 ซึ่งมันจะกลายเป็นส่วนร้อยไม่ใช่ส่วนพันใช่ไหมลูกถ้ามีถึงพันก็ต้องเพิ่มศูนย์ขึ้นไป2ตัวเลยกลายเป็น 0.078 ทวนอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือการอะไรลูก
การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิย
โอเคต่อไปไปดูอีกแบบหนึ่งจะเป็นการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนมันจะมีความสัมพันธ์กันยังไงไปดูนะคะก็อย่างที่เราทำย้อนกลับตอนนี้มีกี่ตำแหน่งทศนิยม
ม หนึ่งตำแหน่
แปลว่าเราทายไว้เลยว่าส่วนเป็นอะไร
ง เป็น10
เป็น10จากนั้นก็เดิน8ขึ้นมาเลยกลายเป็นเศษ 8 ส่วน
เศษ 8ส่วน 10
อันนี้มีกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
คือส่วนเป็นอะไร
ส่วนร้อย
ส่วนร้อยใส่ไว้ก่อนแล้วก็ดึงเลขอะไรมา
แป
เลข
ด
8ต่อมาข้อนี้เห็นไม่ชัดกี่ตำแหน่งลูก
สองตำแหน่ง
สองตำแหน่งก็ส่วนเป็น
100
100วางแผนไว้ก่อนต่อไปเหลือเลขที่เหลือคือเลขอะไรมั่ง
185
เลยกลายเป็นเศษ 185 ส่วน
เศษ 85 ส่วน 100
100 ต่อไปมาดูที่ข้อที่4ข้อ4เป็นกี่ตำแหน่งลูก
สามตำแหน
คิด่ว่าเป็นส่วนอะไร
ง พัน
ส่วนพัน โอเคข้างบนล่ะใส่เลขอะไรดี
สอง
2จุดด้วยเหรอ ต้องเป็นเท่าไหร่ 2,200 ต่อไป
2,235
มาดูที่ข้อนี้มั่ง
ส่วนร้อย
ส่วนร้อยแน่นอนเพราะทำไมถึงได้เป็นส่วนร้อย
เพราะว่ามีสองตำแหน่ง
ทีนี้ครูถามกันดั้มบ้างกันดั้มเลขวันนี้จะใส่เลขอะไรดี
1,403
โอเคปรบมือให้กันดั้มหน่อยค่ะ เรียบร้อยต่อไปถามครูมั่งครูข้อนี้จะเป็นส่วนอะไรลูกข้อ6
10ครับ
ส่วน10ทำไมถึงได้เป็นส่วน10
เพราะว่ามีอยู่ หลักเดียวครับ
หลักเดียวเขาเรียกว่า
หนึ่งตำแหน่งครับ
ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งข้างบนใส่เลขอะไรดีคะ
891
อ่านเต็มๆอีกครั้งหนึ่งในรูปเศษส่วนอ่านว่ายังไง
891ส่วน10
อ่านอีกครั้งหนึ่งอ่านว่ายังไงนะคะ
เศษ891ส่วน10
ทีนี้เด็กๆก็พอจะรู้แล้วว่าถ้าเศษส่วนเปลี่ยนเป็นทศนิยมดูแบบไหนใช่ไหมคะแล้วก็อีกแบบนึงมีความสัมพันธ์กันถ้าเราเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยมได้เราก็สามารถเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปแบบเศษส่วนได้ทีนี้หลังจากที่หนูเรียนมาแล้วครูอยากรู้ว่าแต่ละคนเข้าใจไหมวันนี้ครูก็เลยจะมีเกมบรรลัยทศนิยมและเศษส่วนมาให้เล่น พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เริ่มที่ทอยลูกเต๋าคนละแต้มคนละครั้งก่อนใครแต้มเยอะสุดคนนั้นได้เล่นก่อน ได้สี่ ถูกมาก หรือได้สาม ใครเยอะสุด โอเคครูทอยสองครั้งเพื่อเริ่มเดิน
3.25
โอเคถูกต้องโจทย์คล้ายกันมากเลยแต่นี้ส่วนพันอันนี้ส่วน100ต่อไปเลย
ต้องรีบ
หนึ่งสองสามสี่มักน้อยแล้วเรา ได้เท่าไหร่ทศนิยม
0.8
โอเคปรบมือเพื่อนหน่อยถูกต้องคนสุดท้ายอ่ะไปที่ใคร
875 ส่วน 1,000 ค่ะ
ถูกต้องค่ะ ครับ3 เป็น 2เป็นเศษส่วนได้เศษส่วนเท่าไหร่
3 เศษ 3,456 ส่วน 1,000 ค่ะ
โอเคเก่งมากเธอต้องตรวจสอบคำตอบเพื่อนด้วยนะเวลาเพื่อนตอบ ไหนเพื่อนตอบมานะ3 2เลย 4เป็น 7เก็บโต๊ะ 2 14พอดีไหมเนี่ย พอดีเลยสำเร็จแล้วเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากทำไมไม่เห็นใจหมดแล้วเก็บขวดน้ำไปรอเพื่อนไปยืนเชียร์เพื่อนไปเรียนเชียร์เพื่อนบอกเพื่อนสู้ๆสิ รู้สบาย สี่ ไม่โอนบอกแล้วว่าใครชนะหรือเปล่า ต้องชนะพอดีเอาผมไม่ รางวัลไป ทีนี้ครูอยากจะขอตัวแทนหน่อยว่าได้อะไรจากเกมเมื่อกี้นี้บ้างงั้นใครที่จะออกมาข้างหน้า ใครจะเป็นผู้ออกมาลูกโอเคดีน่าเชิญค่ะปรบมือเพื่อนหน่อย มือด้วย อ่ะหนูลองบอกกับเพื่อนๆสิว่าวันนี้หนูได้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้บ้างหนูได้รู้อะไรบ้าง
การเขียนเศษส่วนเป็นรูปทศนิยมค่ะ
แล้วเขียนยังไงถึงได้มาลูกถ้าสมมติมีเศษส่วนแล้วทำยังไงถึงจะรู้เป็นทศนิยม
ถ้าส่วน10ก็จะเป็น ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ
ค่ะ
ถ้าส่วนร้อยก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ
โอเคแล้วไงอีกลูกมีไหม
ส่วนพันก็ทศนิยมสามตำแหน่งค่ะ
โอเคถ้าให้2.2มาจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ยังไงลูก
ก็เป็น22ส่วน10ค่ะ
ทำไมถึงได้เป็นส่วน10ล่ะลูก
เพราะว่า มีแค่หนึ่งตำแหน่งค่ะ
อ๋อก็ดูจากตำแหน่งข้างหลังว่ามีหนึ่งตำแหน่งเลยกลายเป็นส่วน 10มีสรุปอะไรได้อีกไหมนอกจากถ้าเป็นหนึ่งตำแหน่งแล้วมีไหมแบบสองตำแหน่งจะเขียนให้เป็นเศษส่วนได้ยังไง
10 ก็
ช่วยเพื่อนได้นะสองตำแหน่งสองตำแหน่งเขียนได้เป็นส่วนอะไรได้
ส่วนร้อย
ส่วนร้อย
แล้วถ้าสามตำแหน่ง
ส่วนพัน
พัน
โอเคงั้นทวนอีกครั้งหนึ่งถ้าเรามีหนึ่งตำแหน่งเขียนเป็นเศษส่วนอะไรลูก
10
10ค่ะ
ส่วน10ถ้าสองตำแหน่ง
ส่วนร้อย
ถ้าสามตำแหน่ง
ส่วน
ส่วนพันค่ะ
โอเค อีกครั้งนึงนะคะแล้วถ้าสมมติเขาให้มาเป็นส่วน10เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งลูก
หนึ่งตำแหน่งค่ะ
หนึ่งตำแหน่ง
แล้วถ้าเป็นส่วน100
สองตำแหน่ง
ถ้าเป็นส่วน1,000
สามตำแหน่ง
เอาโอเคปรบมือให้ลีน่าหน่อยลูก เชิญค่ะแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองด้วยปรบมือให้ตัวเองที่ช่วยลีน่าสำเร็จโอเคนะคะอย่าพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นักเรียนบอกทำความเคารพได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ